สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาเปลี่ยน ก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานให้ดูกันนะคะ เพราะว่าตัวก๊อกเนี่ยมีน้ำหยดค่ะ ติ่งๆแบบนี้เลย
Lady Engineer
ซูมเอาออกมาให้ดูตำแหน่งก๊อกน้ำนะคะ มาดูด้านใต้ก๊อกกันนะคะ ด้านใต้นะคะก็คือจะเป็น ก๊อกน้ำแล้วก็ต่อกับท่อน้ำดีค่ะ มองเห็นหรือเปล่า ด้านบนที่จะเป็นสีขาวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเกลียวสำหรับยึดก๊อกน้ำให้อยู่กับที่ ส่วนเกลียวด้านล่างนี้ก็คือเป็นเกลียวที่ ต่อกับท่อน้ำดีค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็คือก๊อกตัวใหม่ที่เราจะนำมาเปลี่ยน แล้วก็จะมีประแจนะคะที่ จำเป็นจะต้องใช้ในการขันเกลียวเดิมออกนะคะ ขั้นแรกนะคะคือปิดวาล์วใต้ซิงค์นะคะ ไม่ให้น้ำเข้ามาค่ะ หัวก๊อกจะขวางท่อแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำประแจมาคลายเกลียวของท่อน้ำดีออกนะคะ หมุน ทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ใช้ประแจช่วยคลายแล้วก็ใช้มือหมุนนะคะออกมาแบบนี้ จากนั้นต้องคลายเกลียวของตัวสีขาวที่เป็นตัวล็อกก๊อกน้ำนะคะ ตัวนี้แอดมินก็ใช้ประแจขันคลายล็อกก่อนค่ะ ค่อยๆหมุนออกมานะคะ จังหวะนี้อาจจะต้องใช้สองมือนะคะ มือหนึ่งจับตัวก๊อกด้านบน แล้วก็อีกมือหนึ่งหมุนเกลียวคลายเกลียวออกมาค่ะ ค่อยๆหมุนทวนเข็มนาฬิกาจนตัวล็อกสีขาวหลุดออกมาจากก๊อกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถอดก๊อกเก่าออกมาได้แล้วนะคะ ทำความสะอาดสักหน่อยนึงนะคะ นำก๊อกตัวใหม่สวมเข้าไปค่ะ นำตัวล็อกสีขาวนะคะ หมุนเกลียวเข้าไปค่ะ รอบนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้สองมือเหมือนกันนะคะ หมุนเกลียวด้านล่างค่ะ หมุนเกลียวขึ้นไปจนสุดค่ะ ให้ตัวสีขาวล็อกตัวก๊อกไว้ไม่ให้ขยับนะคะ จากนั้นนะคะนำท่อน้ำดีประกอบกลับคืนเข้าไปค่ะ ต่อเข้าไปในก๊อกน้ำค่ะ เสร็จแล้วใช้ประแจนะคะ หมุนให้แน่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะขันให้ไปตามเข็มนาฬิกานะคะ ขั้นตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้สองมือเหมือนกันค่ะ มือหนึ่งจับตัวก๊อกด้านบนไว้ค่ะ ส่วนอีกมือหนึ่งก็นำประแจมาขันเกลียวให้แน่นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเปิดวาล์วน้ำดูค่ะ หัวก๊อกจะขนานกับท่อน้ำนะคะ นี่ค่ะ ลองเปิดน้ำเลยใช้ได้ ได้ก๊อกใหม่แล้วค่ะ